สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel คนหลังเขานะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแกงหน่อไม้ใบย่านางนะครับ สำหรับวัตถุดิบในการแกงหน่อไม้ใบย่านางนะครับ ก็จะมีมีหน่อไม้หวานนะครับ มีน้ำใบย่านางนะครับ มีพริกครับ หอมแดง กระเทียม ฟักทอง เห็ดลมครับ ตะไคร้ครับผม บวบ ชะอม แล้วก็ใบแมงลักนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาครับ มีกะปิแกง ผงชูรสครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ข้าวเบือครับ เอาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ นำหน่อไม้มาหั่นกันเลยนะครับ นำข้าวเบือมาตำก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นตำเครื่องก่อนนะครับ พริกครับใส่ลงไปครับ กระเทียมครับใส่ลงไป หอมแดงครับ ใส่ลงไป ตะไคร้นะครับ ใส่ลงไปครับ ตามนะครับ ใส่กะปิลงไปครับ ต่อไปนะครับ ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำใบย่านางลงไปเลยนะครับ พริกแกงที่ตำนะครับ ใส่ลงไปครับ ล้างครกสักหน่อยนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยครับ ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หน่อไม้เริ่มสุกแล้วนะครับ ก็ใส่บวบไปเลยครับ ตามด้วยฟักทองนะครับ แล้วก็เห็ดลมนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยนะครับ อย่าลืมคนนะครับ เรามาเริ่มปรุงกันเลยครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ผงนัวนะครับ ลูกโดดครับ ใส่ไปเลยครับ นะครับ ใบชะอมครับ ใส่ไปเลยครับ ใบแมงลักครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงหน่อไม้ น้ำใบย่านางนะครับ รสชาติอร่อยนัวอย่างแน่นอนครับ